หลังจากที่มีคอมเมนต์อยากเห็นตลาดโต้รุ่งหัวหิน วันนี้เราจะพามาเดินเที่ยวกันนะคะ เริ่มจากสำรวจร้านแรกของตลาดก่อนนะคะ เดินเข้ามาก็จะเจอร้านเคฟเจ็ดสิบสอง ต่อด้วยร้านขนมครกค่ะ ขนมครกเขาร้อนๆน่ากินมาก และเดินตรงมาอีกนิดเดียว จะเจอร้านหมูอบโอ่งมีทั้งซี่โครงมีทั้งสันคอ กินคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆฟินมากขอบอก แล้วก็ตามด้วยหมดบึก เอ้ยหมึกบด เป็นหมึกย่างแบบโบราณ มีหมึกหลายไซส์ให้เลือกกันเลยแต่ร้านข้างๆก็จะเป็นร้านดังนะคะ ชาตามือ แบรนด์นี้ใครก็รู้จัก ที่เจ้าของร้านก็ใจดีมากเลย แถมชารสใหม่ให้กินด้วย ตามต่อมาด้วยผัดไทยร้านนี้เลย ร้านนี้เขาขายมายาวนานมาก มาทีไรต้องได้แวะทุกที ใครชอบผัดไทยแบบโบราณก็แวะได้เลยนะคะ แล้วก็เดินมาได้สักพักอยากจะทานอาหารทะเลแห้ง แนะนำร้านนี้เลยค่ะ มีหลายอย่างให้เลือกเลย ไม่ว่าจะเป็นปลาทาโร่แบบเส้นๆ หรือหมึกฝอยหลายรสชาติ ทุกอย่างแค่หนึ่งร้อยบาทเองค่ะ เดินมาอีกนิดนึงก็จะเจอร้านนี้ปลาทาโร่ทอด มีทั้งมันเกียวมีทั้งหอมทอด ส่วนตัวชอบร้านนี้ที่สุดเลย เขาจะมีผงชีสปาปริก้าให้เลือกด้วยนะ เดินเล่นไปกินไปฟินเวอร์ แล้วนี่ก็จะถึงจุดแลนด์มาร์คของตลาดแล้วนะคะ ระหว่างทางก็ยังมีของกินของ gift shop ให้เลือกดู ก่อนจะข้ามถนนต้องดูรถให้ดีก่อนนะ พอข้ามถนนมาก็จะมาสะดุดตาร้านนี้ค่ะ เจ้าของร้านสวยมาก แม่สาลี่กะปิสูตรโบราณมีทั้งหมด สิบสอง สูตรให้เลือกเลยนะคะ หน้าร้านก็มีให้ชิมฟรีอยากกินอะไรก็เลือกไปเลย ร้านนี้เป็นกะปิขึ้นชื่อของเมืองหัวหินนะ แล้วก็เดินมาอีกหน่อยจะเจอขนมเนยกรอบมีให้เลือกถึง ห้ารสชาติ แก้วละ สี่สิบบาท สาม แก้วร้อยอร่อยที่สุดในหัวหิน เดินมาไม่ไกลก็จะเจอร้านอาหารซีฟู้ดนะคะ มีหลายร้านเลย จนมาสะดุดตาร้านนี้ กุ้งตัวใหญ่มากเมนูสดๆทั้งนั้นเลยค่ะ ร้านครัวลุงจ่าใครมาก็ต้องแวะร้านนี้ อยู่ใกล้ๆกันเราก็จะเจอร้านเกมฝึกสมอง น่าสนุกทั้งนั้นเลย ใกล้ๆกันก็จะเจอร้านของเล่น เคยเล่นจระเข้บ้างขอเสียงหน่อย ในโซนนี้นอกจากจะมีของกินแล้ว ยังมีเครื่องประดับของชาวดอย สินค้างาน handmade น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ซื้อเป็นของฝากได้ และเราก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ ใครมาเที่ยวก็ฝากอุดหนุนด้วยนะ เป็นร้านขายการ์ดสามมิติของผู้พิการคนหูหนวก มีการ์ดให้เลือกหลายแบบ เป็นสินค้างาน handmade ทำมือเหมือนกันนะคะ ซื้อเป็นของขวัญของฝากได้เลย และก็เดินมาต่อจนจะสุดทาง เจอพวงกุญแจช้างไทย น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ตัวละ สามสิบเก้า บาท สาม ตัวร้อย มีตุ๊กตาให้เลือกหลายร้าน แล้วก็กระเป๋างาน handmade เขาก็มีด้วยนะ และร้านสุดท้ายก็คือร้านกูจาดองไว้รอรีวิว อี พี สอง นะคะ